สวัสดีชาวเกมเมอร์ผมยินดีต้อนรับสู่รายการ EVA Gamer กิติวาเจ้าเก่านะครับผมวันนี้อยู่ใน roblox ที่ชื่อว่า Raise Animal ครับผมเป็นการจับสัตว์เข้ามาเลี้ยงในสวนสัตว์นะครับผม แต่ก่อนที่เราจะไปดูเกมครับผมมีสิ่งที่จะมาแนะนำก็คือคีย์บอร์ด Keychron วี หก Max นะครับผมด้วยปุ่มที่มันเงียบๆอย่างนี้ครับผมเป็น Silent Switch นะครับผมสำหรับใครที่ชอบเล่นเกมกลางคืน หรือทำงานกลางคืนแล้วรบกวนแบบว่าเสียงดังรบกวนนะครับผมคนอื่นๆนะคีย์บอร์ดตัวนี้แนะนำเลยนะครับผมแต่ถ้าเกิดใครไม่ชอบแบบว่าเป็น full size นะครับผมมีรุ่นอื่นให้แนะนำอีกเยอะแยะมากมายนะครับลองเข้าไปดูในลิงก์ได้เลยครับผมสำหรับตัวนี้เป็นแบบ full size นะครับผมเป็น wireless นะเหมาะสำหรับ iOS Android ครับต่อมือถือได้เลยนะ แล้วก็คอมก็มีทั้งระบบเอ่อ Windows แล้วก็เอ่อ Mac ก็สามารถใช้ได้เหมือนกันนะครับผมสามารถต่อแบบสายก็ได้ wireless ก็ได้ครับผมทำได้หมดเลยนะของดีอย่างนี้แนะนำแนะนำตะกร้าไว้แล้วนะครับ โอเค ไปเล่นเกมกันเลยดีกว่าครับเพราะเอาจริงอะผมก็เล่นมาสักพักหนึ่งแล้วนะฮะตอนนี้ปลดล็อกมาถึงด่านที่มีไดโนเสาร์แล้วนะฮะตอนแรกมีแค่เอ่อ savanna แล้วก็ jungle แล้วก็เพิ่งมาอัพอ่า tundra แล้วก็ ocean มา แล้วก็มาเป็นไดโนเสาร์ที่เพิ่งอัพมาแล้วล่าสุดผมเพิ่งซื้อเมื่อวานเลยนะฮะโอ้ยไม่ซื้อเมื่อวานซื้อวันนี้ฮะตอนประมาณสองทุ่มนะฮะซึ่งถ้าเกิดใครมาเล่นช่วงฮาโลวีนก็จะมีครับผมกากอยนี่กากอยนะฮะและจะบอกว่าผมเมื่อวานผมไปเล่นมานะตอนวิ่งไปประมาณ ห้าพันนะวิ่งไปประมาณ ห้าพัน นะครับเนี่ยวิ่งตัวนี้ไปประมาณ ห้าพัน แล้วผมก็ได้นกฟีนิกซ์มาไว้คุณนี่นกฟีนิกซ์อุ้มโชว์เลยนี่ฟีนิกซ์คุงนี่เป็นไงฟีนิกซ์คุงสุดยอดนะฮะโคตรเท่ฮะซึ่งในรอบเขาเรียกว่าทุกๆหนึ่งนาทีนกฟีนิกซ์ก็จะให้ตังค์เราเท่าไหร่เดี๋ยวดูสินกฟีนิกซ์ให้ตังค์เท่าไหร่นกฟีนิกซ์ให้ตังค์หมื่นสี่ห้าร้อยครับผมต่อหนึ่งนาทีนะครับผมก็ถือว่าดีเลยนะฮะและความเร็วก็ดีมากครับรอบนี้เราจะเราไปจับมังเออเขาเรียกไดโนเสาร์กันนะมาดูกันว่าเราจะไปจับไดโนเสาร์กันนะครับไปขี่เจ้านกฟีนิกซ์เลยปึ๊สโอ้ไปไหนอะมีให้เลือกเลยเหรอให้เลือกสี่ map ครับมีเอ่อนี่อันนี้เลยอันนี้เลยแล้วก็เลือกอันนี้เลย jungle เนี่ย jungle ก็โอเคนะเออหิมะนะครับ jungle โอเคไปมาจ้านี่ถึงขี่ อยากเจอไดโนเสาร์ทำไงครับผมขี่ชนตึ๊บอ้าวไม่ตึ๊บไปไม่ตึ๊บเว้ย ยังยังยังเอาขี่ชน ตึ๊บนะเห็นไหมมันจะชาร์จสามวิแล้วพุ่งไป สองร้อย speed ครับผม ว้าวเจอแล้วครับผมป่าดึกดำบรรพ์ ไดโนเสาร์ โอ้โหเบรกก่อนครับ เฮ้ยเจอหางตุ้มหางตุ้ม หางตุ้มหางตุ้มเออขี่หางตุ้มไปตึ๊บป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 ึ๊บเอาตัวแรกก่อนเลย หางตุ้มหางตุ้มเฮ้ยอย่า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 โอ้โหเกือบโดนนะเกือบโดน raptor raptor ใจเย็นนะใจเย็นนะ เจ้าหางหางตุ้มนี่มันมันช้าอึดอัดไงขอจับก่อนจับก่อนจับก่อนแล้วค่อยเปลี่ยนตัว โบครับ ไปต่อโจะโจะ ฮึดนี่ชัวก็ให้ พี่เสือตามไป ฮึด อ่าฮะ นี่จับไปข้ามไป คอมโบเยอะๆ คอมโบเยอะเข้าไว้ ฮึบ น้องบอกผมมึนไปหมดแล้วพี่โดนอะไรขนาดนั้น โดนไปเกาะงู เออเฮ้ยงูตัวนี้โอ้ยตัวนี้โอ้ กำคือเราสามารถขี่ monster ที่มีเอ้ยขี่สัตว์ป่าที่มีสถานะได้เลยเหรอวะเฮ้ยดีอ่ะ ไม่เป็นไร เราได้เอ่อไดโนเสาร์มาบางตัวแล้ว ถือว่าแหลมนี่ของเรานะฮะเราจะเอาไดโนเสาร์นะที่มีสถานะ เฮ้ยไม่ใช่ไดโนเสาร์ที่เอาสัตว์ป่าที่มีสถานะไม่ค่อยดีออกก่อนแล้วกันนะครับเขาเรียกได้เงินน้อยอ่ายีราฟนี่เงินน้อยแพนกวินเงินน้อยนี่จระเข้นี่ เงินต่ำกว่าพันนี่เอาออกหมดนะครับ หมีนี่ยังได้อยู่นะ ขาดขาดขาดหนึ่งบาทนะ กอริลล่าอย่างเงี้ยเออเราก็เอาไดโนเสาร์ใส่เข้าไป เออไดโนเสาร์อยู่ไหนอะ ตัวนี้ได้เท่าไหร่ ตัวนี้ได้ ร้อยเดียวโถ่เอ้ย อืม นี่ ตัวนี้เท่าไหร่ ห้าร้อย โอ้โห คือก็ไม่แพงเท่าไหร่เลยนะไดโนเสาร์บางตัวเนี่ย เศร้าเลย อืม ไดโนเสาร์ที่จับมานี่นี่นี่อะกิโลนี่อะกิโลเท่าไหร่ โอ้โหสองร้อย โอ้ตาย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  ไม่สะใจฮะเดี๋ยวเราไปอีกรอบนึงดีกว่าฮะโอ้โหไปนกฟีนิกซ์อีกรอบนึง เราเอานี่เลยเหมือนเดิมครับอืม เหมือนเดิมเหมือนเดิมไปโกอีก สามสิบจะเจอนั่นไงฟีนิกซ์มาอีกแล้ว ฟีนิกซ์โพ ฟีนิกซ์โพ จับอีกตัวหนึ่ง Heat wave ครับ คลื่นความร้อน โอ้ยมีกระตุก มีกระตุก มีกระตุก โอ้โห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  อื้อหือเสียดายเลย เกือบได้ให้จุ๊บแจงแล้วเนี่ย โอ้ ตาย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 
A few moments later.
เอานะครับผมหลังจากที่ผมได้สไปโนซอรัสมาแล้วเนี่ยครับผม ก็จะทำการ หาตัว T-Rex หรือไทแรนโนซอรัสเล็กมาเลยอีกตัวหนึ่งเลยครับขั้นตอนการขี่เอ่อจับ T-Rex ก็คือ เราต้องขี่สไปโนซอรัสเนี่ยให้ครบทั้งหมดหนึ่งร้อยยี่สิบวินาทีหรือว่าสองนาทีนั่นเองครับผมนะอยู่ที่บนนี้ฮะจะมีข้อความแจ้งเตือนว่าเออจะมีนักล่าตัวใหม่เข้ามา challenge คุณนะหรือว่าจะมีตัวอะไรกำลังเข้ามาเนี่ยอยู่ไปเรื่อยๆครับผม แล้วมันจะโชว์นะฮะ คือพอเราขี่ครบทั้งหมดหนึ่งร้อยยี่สิบวิหรือสองนาทีปุ๊บเนี่ย ไม่ว่าจะเป็น biome ไหนก็แล้วแต่ครับผม T-Rex มันจะเกิดทันทีเลยนะมันไม่สนนะว่าคุณจะอยู่ biome น้ำแข็ง biome น้ำ biome สวานน่าหรือ jungle ครับผมโผล่หมดเลยนะเอาละฮะเรามาดูกันฮะว่าจะเกิดตอนไหน นี่ฮะข้อความขึ้นมาแล้วครับผม Ground Rumble นะ พื้นดินสั่นสะเทือนนะ พระสุธากัมปนาต บางสิ่งบางอย่างกำลังใกล้เข้ามา ตอนนี้อยู่ในไบโอมหิมะครับผมทันดรานะครับมันก็สามารถโผล่ได้นะฮะก็ดู นั่นครับมาแล้วครับผมเกิดเลยผมโดดเลยโดดเลยครับผมรออะไรครับโดดขี่เลยครับผม อือหื ม เรียบร้อยครับ โอ้โห วิ่งอย่างเร็วครับ เพราะตอนนี้ผมอยู่ที่ ห้ากิโลครับ เกือบ สี่พัน เมตรแล้วนะฮะ ซึ่ง skill ของตัว T-Rex เนี่ย เมื่อ เอ่อ มันจะใช้งานครับ มันจะทำการตะโกนนะ แล้วก็ให้สัตว์รอบๆเนี่ย เกิดอาการหวาดกลัวหรือ fear ครับผม แล้วก็สามารถกินได้เลยนะครับผม เออ ตัวไหนที่เกิดอาการ fear คือสามารถกินได้หมดเลยนะฮะ โอ้โห นกฟีนิกซ์มาครับ แต่ผมไม่สนใจนกฟีนิกซ์ครับรอบนี้ ผมจะเอา T-Rex ไหน โอ้โห เดินทีแบบพื้นจอสั่นสะเทือนนะฮะ อ่า ตัว T-Rex นี่รู้สึกว่าจะมีหัวใจสามดวงนะครับ อ่า สามารถชนได้สองครั้ง ครั้งที่สามก็ตุยนะครับ เพราะฉะนั้น อย่า อย่ารีบชนนะครับ ชนแบบหลังๆ เก็บไว้เรื่อยๆ หลังๆนี่ เข้าไปอมป่าแล้วเนี่ย ตะโกนตัวไหนไม่เฟียอย่ากินนะฮะ เสียเลือดนะครับ ค่อยๆหลบ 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 อืม ตื่นเต้น ตื่นเต้น อือหือ มาเฟียครับ ผมง่ำเข้าให้ ตัวไหนอยู่ข้างหน้าง่ำหมดนะฮะ โอ้โห เดินทีสะเทือนไปหมดนะฮะ ไทโนซอรัสเล็กนะฮะ เฮ้ย เมื่อไหร่จะ <laughs> เมื่อไหร่จะได้อะ โอ้โห เลือก เลือกทางไม่ถูกนะบางที แบบทาง อุ้ย แคบ โอ้โห จังหวะกินพอดีฮะ โอ้โห จังหวะกินพอดีฮะ เมื่อกี้ จังหวะกินพอดี จังหวะเฟียครับ โอ้ นี่ไง เสียเลือดเลยครับ หนึ่งดวงแล้ว คือมันพอมันเฟียแล้วเนี่ย ทำให้เกิด เขาเรียกว่ามันเร่งความเร็วมันบูสต์อะฮะ มันก็เลยบังคับยากฮะ เพราะฉะนั้น อุ้ย นี่โดนสองแล้ว โอ้โห ไปโดนก้อนหิน โอ้โห เสียวด้วยตอนนี้ คือแบบว่า ตอนเล่นตอนนั้นคือแบบว่าเกรง เกรง โอ้โห เกรงขั้นสุด เกรงขั้นสุด อีกนิดเดียวเท่านั้น โอ้โห อย่าวิ่งเยอะ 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 เกรงขั้นสุด อุ้ย อุ้ย อีกนิดนึง อีกนิดนึง อย่าพึ่ง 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 โอ้โห พุ่ง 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 โอ้โห เมื่อกี้เกือบเหยียบ เกือบเหยียบ ยังไงครับ เขาสวรรค์หน้าแล้ว เฮ้ย ชักยีราฟ โอ้โห เรียบร้อยครับผม ทำการ เอ่อ จับน้องไทโนซอรัสเล็กได้เรียบร้อยครับ เอาละครับผม นี่ผมก็มาโชว์ phoenix ของผมนะฮะสำหรับเกม เอ่อ Raise Animals ฮะ ใครที่เล่นเกมนี้อยู่แล้วอยากให้ผมไปด่านไหนต่อก็บอกได้แล้วกันนะฮะ ใครบอกว่าพี่ผมมีตัวนี้วิ่งตัวนี้มีเคล็ดลับอะไรก็มาบอกกันได้ครับ ผมเพิ่งเขาเรียกว่าเพิ่งเริ่มเล่นนะ เล่นได้ สองสามวันเองนะ ก็มีตัวประมาณนี้แหละฮะ นะ สองสามวัน แต่มาเล่นช่วงตอน เอ่อ ฮาโลวีนนะ มาเล่นตัว เอ่อ ไอตัวผีเนี่ย กากอยเนี่ยได้มาตัวหนึ่ง ดีใจดีใจฮะ ดีฮะ เดี๋ยวเก็บไปตังค์ให้ได้อีกเจ็ดล้านนะ เพื่อเปิดแมป ทะเลทรายครับผม เพื่อไปเจอกับ เอ่อ ตัวแมงปงแมงป่องอะไรพวกนี้ฮะ โอเคครับผม ตัววันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับผม บ๊ายบาย วู้